วันนี้คุณแหลมทำบะหมี่ญี่ปุ่นครับ แล้วก็ เด็กๆทานกันเกลี้ยงเลยครับ แล้วก็เผอิญเป็นเกี๊ยว เกี๊ยวกุ้งที่มาจากเมืองจีนที่คุณพ่อน้องบีบีเอามาให้ ดูเลยครับ ขนาดพี่จิ๋วของเรากินแก้มตุยตุย
อร่อย
อร่อย
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหว
โอ้กินเยอะมาก
ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะเหลือแต่เคี้ยว
วันนี้น้องก็กินหมดด้วย
น้องจีนกำลังใช้ปากกาตัดเส้นสีน้ำอยู่นะครับ งานสวยมาก สำรวจดูหมดยังลูก อ่าหมดเรียบร้อยไปล้างมือได้ วันนี้ก็ หนูดี เออไม่ใช่ หนูพอดีของเรา เนี่ยเก่งวันเก่งคืนนะครับ ดูครับเขาก็ ทำไปพักไปแต่ว่า ทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์เก่งมากครับ เด็กๆเห็นไหมพอรู้จักเทคนิคก็จะลงสีได้ดีนะครับ ไปดูใกล้ๆสิ ตัดเส้นได้ยังออกอีกนิดเดียว คนนี้ก็คือคุณอัพแสนสวยของเรา โอ้โหอัพ
ก่อนตัดเส้นต้องไปล้างมือก่อนนะ
ตัดเส้นได้ยังอ่ะ
ถามว่าอะไรนะคะ
ตัดเส้นได้ยังอ่ะ
ได้เลยค่ะคนสวยไปละตัดเส้นละ เด็กๆทำงานกัน ประมาณห้าชั่วโมงนะครับเนี่ยนะครับ รับรองผู้ใหญ่อย่างเราทำไม่ได้หรอกครับ แต่เขา มีความเพียรมากมีวิริยะมากครับ
แบบนี้เขาไปซื้อที่ไหนอะคะที่ใส่
ต้องมีความเพียรพยายามมากๆนะครับ คุยกับพอดีดีกว่าพอดีกี่ขวบลูก ห้าขวบโอ้โหดูที่ห้าขวบ ห้าขวบอนุบาลสามใช่ไหม ดูครับเก่งไหมครับ ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ดูเขาตั้งใจมาก ใครตั้งใจยิ้มหน่อย หนูเอง ตอนนี้นะครับคุณครูก็พาเด็กๆขึ้นมาดู ชั้นสี่นะครับที่มีงานแสดงต่างๆอ้าวเธอไปนี่เลยกล้องเก็บไว้ก่อน อ่าอ่า ปึ๊บ คนแถวหน้าอ่ะออกมาจากเตียงดีได้ปูให้นั่งได้อ่ะเดี๋ยวออกมาก่อนลูก พี่โตโตอยู่ข้างหลัง
คนตัวเล็กนะหนูขออยู่หลังไอด้านะ
คนตัวสูงตัวเล็กอยู่หน้า ตัวเล็กกลับไปนี้ก่อนนี้ก่อน
หนูขออยู่หลังไอด้านะ
อ่าลองนั่งดู
นั่นยังไงเตี้ยมากเลยนะตีน ไอด้ายืนเลย
อ่านะก็เอาไปอยู่ข้างหลัง
ไอด้ายืน
คนสูงสูงนี่อยู่มุมนี้มุมนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เอียงเอียงนี้อ่ามาดิมาลูกไอ้มาครับ อันนี้เสือโยคะ เดี๋ยวคุณหลำทำท่าโยคะให้ดูเอาไหม เอายืนตรงนั้นก่อนยืนตรงนั้นก่อนไม่ต้องตามมา เอาเกือบหล่นไปแล้ว เด็กๆกำลังทำงานประดิษฐ์กันต่อนะครับตอนนี้นะครับ
นะเอา
นี่เป็นส่วนของการ
ได้ยาว
ประกอบส่วนบนที่เป็น
นิ้วแตะแตะ
ไม้ไอติมนะครับที่เราทานเหลือๆแล้วก็มาใช้ประโยชน์ได้นะครับ
เอานิ้วแตะ อ่าต่อกันจะประกอบเป็นรูปอะไร
ก็ต้องทำเป็นเป็นกิ่งมาอย่างนี้ก่อน
ต้นไม้
นี่ โอ้
อ่าคล้ายๆอย่างนี้นั่นแหละ
ย
วางวาง
ลูก ราเมงราดหน้ารอบเย็นนะครับ รอบบ่าย ตอนนี้เนี่ย
ตัวเตี้ยเนี่ย
จะสี่โมงแล้วเด็กๆก็หิว ทานไปดูการ์ตูนไปด้วย
ตัวเล็กกระจิ๋วหลิว
ซูดไปด้วยซูดไปด้วย
สู้ใครได้
ดูโดเรมอนอยู่